สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญ ลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผม Petr Boat เจาะลึกเชลซีครับ
ผมโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
กลับมาติดตามบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้หัวข้อของเรานะครับก็เป็นเรื่องราวของจ่าฝูงนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นก็คือลิเวอร์พูลนะเราจะมาลองดูซิว่าใน
อืม
สิบสอง นัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีจุดเด่นหรือว่ามีไม้เด็ดนะอย่างไรบ้างที่ทำให้พวกเขาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
อืมอืม
นะครับยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง
ครับในลีกนะ
นะ ถูกต้องเฉพาะในลีกนะครับ ก็วันนี้นะครับบทวิเคราะห์มาจาก สาม สื่อเลยนะมีจากเทเลกราฟ
อืม
ฟุตบอลวิสเปอร์ แล้วก็ This is Anfield นะครับเราจะมาลองดูซิว่าอะไรคืออาวุธลับของพวกเขาที่พาให้โอ้โหลิเวอร์พูลนี่ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มที่เทเลกราฟกันก่อนเขามีการออกมาตัดเกรดก่อนนะนะตัดเกรดผลงานของลิเวอร์พูลนะครับเขาบอกว่าโอ้โหออกสตาร์ทแบบนี้คะแนนเดียวที่สามารถให้ได้นั่นคือ
ครับ ครับ อืม
A บวกเลย
ก็เทเลกราฟเนี่ยจริงๆเขาทำสกู๊ปหลายทีมนะเป็นสกู๊ปแบบพรีเมียมด้วยของทาง
อืม ครับ
Daily Telegraph เขาจั่วมาด้วยลิเวอร์พูล A บวกเลยแล้วเขาก็ชื่นชมเลยว่าผลงานยอดเยี่ยมขนาดนี้ถ้าให้เกรดอื่นมันก็กระไรอยู่
อืม อืม
ใช่ครับ ก็คืออย่างแรกเลยที่เซอร์ไพรส์คือโอเคว่าทุกคนรู้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะต้องก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้แบบเต็มตัวในซีซั่นนี้ต่อเนื่องอีกซีซั่นหนึ่ง
อืม ครับ
อืม
แต่มีใครคิดก่อนฤดูกาลไหมอะว่า สิบสอง นัดแรกจะชนะได้ สิบเอ็ด แพ้หนึ่งอ่าเสมอหนึ่ง
อืม
อืม
ไม่แพ้
อืม
อืม
ใครเลย
อืม
ตรงนี้แม้แต่เจอร์เก้นคล็อปเองก็บอกว่า
ใช่
ถ้าไปถามใครก็ถามแม้แต่ถามตัวเขาก่อนเริ่มฤดูกาลก็ก็ไม่เชื่อว่าจะทำได้ แต่สุดท้ายก็มันทำได้ไปแล้ว
ใช่แล้วก็
อืม
นะครับ
มีหลายเกมที่แบบว่าเอาชนะคู่ต่อสู้แบบโกงความตายก็มี
อืม ใช่ครับ
อย่างเช่นแมตช์แอสตันวิลล่าท้ายเกมเลยนะครับเลสเตอร์ซิตี้หรือแม้กระทั่งเกมกับแมนซิตี้ที่ถึงแม้จะไม่ได้โกงความตายแต่เป็นแมตช์ที่ต้องบอกว่าชัยชนะแบบเบ็ดเสร็จของลิเวอร์พูลเลย
ใช่หรือเกมที่สะดุดหนึ่งเกมที่เสียไปสองแต้มคือเกมที่ไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ด
อืม
อืม
<coughs> ก็ เกือบจะแพ้ด้วยซ้ำ
อืม
อืม
แต่สามารถตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมเหมือนกันจากลูก
อืม ครับ
อืม
ยิงของอดัมลาน่าก็คือก็มีกระท่อนกระแท่นแต่สุดท้ายสามารถเก็บผลการแข่งขันได้หมดเลย
อื
อืม
แล้วเจอเหล่าทีมบิ๊กเซเว่นไปครบแล้วในเลกแรก
ม
อีกหนึ่งจุดที่เทเลกราฟบอกก็คือว่าไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลไม่มีตัวเจ็บนะ
อืม
คนอาจจะลืมไปแต่จริงๆจำได้ไหมว่าอลิซงเบเกอร์ก็เจ็บตั้งแต่นัดแรก
อืม
อืม
ซึ่งเจ็บไปสองเดือนกว่าแต่ว่าช่วงนั้นอาเดรียนก็ทดแทนได้ดี
ครับ
มันบ่งบอกว่า squad depth ของลิเวอร์พูลปีนี้ดีขึ้นจริงๆนะ
ครับ
อืมนะครับอันนี้คือผลงานที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะใน
อืม
สิบสอง นัดแรกคือเราจะพูดตามตรงว่าจริงๆช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะสภาพทีมหรือว่าขุมกำลังก็ไม่ได้แตกต่างจากซีซั่นก่อนมากนัก อืมแต่ว่ามีการเริ่มต้นซีซั่นได้ยอดเยี่ยมมากๆอืม
ถูกคือ คือถ้าเกิดเป็นจ่าฝูงอ่ะผมว่าไม่เซอร์ไพรส์
อืม
แต่เป็นจ่าฝูงแล้วชนะ สิบเอ็ด จาก สิบสอง เนี่ย อันนี้ผมว่าเจอร์เก้นคล็อปก็แปลกใจเหมือนที่โค้ชแอคพูดไป
อืมนะครับข้อต่อมานะสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนั่นก็คือนักเตะคนนี้ครับฟาบินโญ่นะครับโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นตลอดทั้งสิบสองเกม
อืม
อืม
ใช่ครับเทเลกราฟยกให้เป็น Man of the Team ของลิเวอร์พูลอ่ะ
อืม
อืม
อ่าอารมณ์แบบ สิบสอง นัดที่ผ่านมาคนเนี้ยโดดเด่น ซึ่งเอาจริงๆ เราก็มักจะรู้อยู่แล้วว่าโมซาลาห์ซาดิโอมาเน่ฟีร์มิโน่พวกนี้คือโดดเด่นอยู่แล้วเป็นคนทำประตูอยู่แล้วฟันไดค์อาริซงเบเกอร์พวกนี้ก็เป็นคนที่เป็นหัวใจสำคัญของแนวรับ
อืม
แต่ว่า
ครับ
หนึ่งคนที่ปีนี้ปีที่แล้วก็เริ่มเล่นได้ดีแล้วนะ แต่ปีนี้เหมือนกับแบกทีมได้ใช้คำนี้เลยนั่นก็คือฟาบินโญ่
อืมอืมอืม อืม
อ่ะเกมรับเนี่ยปีที่แล้วแสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าสามารถเข้าช่วยสกัดบอลในจังหวะสำคัญได้เยอะ แต่สิ่งที่เพิ่มมาในปีนี้นอกจากเกมรับที่ดีแล้ว ยังมีเรื่องของการผ่านบอลขึ้นหน้า การเลี้ยงตะลุยขึ้นไปข้างหน้า
อ
การยิงประตูในเกมล่าสุดที่เจอกับแมนซิตี้
ืม อืม
การคุมจังหวะทุกอย่างคือเหมือนกับเขาครบเครื่องมากขึ้นอ่ะ ตรงนี้คือสิ่งที่แตกต่าง
คือ คือปีนี้มันเป็นปีที่ฟาบินโญ่ปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้ดีขึ้นด้วย
อืม ครับ
อืม
แล้วก็เห็นด้วยกับโค้ชแอคที่พูดเลยว่าเป็นอะไรที่ครบเครื่อง คือเขาเป็นกองกลางตัวรับที่ทำได้หลายอย่าง ปกติเวลาเราพูดถึงกองกลางตัวรับเนี่ยเราอาจจะนึกถึงแค่การตัดเกมอย่างเดียวแต่เนี้ย
ครับ
tackle ดี intercept ดี ผ่านบอลแต่ละครั้งบางทีก็ไม่ได้เป็นการแค่แปะไปแปะมานะ
เขา
อืม
หลายครั้งเป็นการผ่านบอลเพื่อสร้างโอกาส
ผ่านขึ้นหน้าเลย ใช่
หรือยิงประตูก็ทำได้เพราะยิงในเกมกับแมนซิตี้ด้วย
ใช่ และมีหลายๆครั้งชอบเนียนเลี้ยงขึ้นไปข้างบนเลยก็มี คือแบบบางทีก็หลุดตำแหน่งตัวเองออกไป
อืม
เออเออ
แต่แต่ก็มีความกล้าในการเติมเกมรุกบ้างเหมือนกันฮะเขาหาจังหวะตัวเองอยู่
<laughs> เออ
ซึ่งถ้าเกิดยังเล่นได้ดีต่อเนื่องแบบนี้เทเลกราฟบอกว่ามีโอกาสติดทีมยอดเยี่ยมของ
กับ
พี เอฟ เอด้วย
อืมนะจริงๆผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่มีความหลากหลายแบบนี้ในฟุตบอลยุคสมัยปัจจุบันค่อนข้างหายากนะ
ใช่ใช่ใช่
นะแต่ว่าฟาบินโญ่เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
อืม
นะครับข้อต่อมาครับหลังจากสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะโชว์ฟอร์มดีก็แล้วในช่วง เริ่มต้นฤดูกาลแต่ว่าก็ยังมีจุดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะก็คือการเข้าสู่ช่วงโปรแกรมที่ค่อนข้างหนักหลังจากนี้รวมถึงปัญหาอาการบาดเจ็บที่ระยะหลังเนี่ยมันเริ่มมีแสดงอาการมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม
อืม
ใช่ใช่ก็เนี่ยอย่างอย่างภาพที่เราเห็นก็คือเริ่มมีเจ็บบ้างอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ ซาร่าฟานไดค์เนี่ยยังไม่เจ็บหรอกแต่ซาร่าเริ่มมีอาการเจ็บออดแอดเล่นงานแล้วตรงนี้ไม่รู้ว่าในระยะยาวหลังจากนี้จะเป็นยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งธันวาคม
ครับ อืม
อืม
มกราคมช่วงนี้โปรแกรมจะแบบโอ้โหมาแบบถี่มาก
อืม
ลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญกับตรงนี้ตรงนี้แหละต้องมาดูกันว่าจะมีใครเจ็บเพิ่มไหมลิเวอร์พูลจะผ่านช่วงนี้ไปได้หรือเปล่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับลิเวอร์พูลเลย
ใช่ใช่เรื่องเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญคือ
อืมครับ
อืม
ปัจจัยหนึ่งที่ถ้าทีมสักทีมจะเป็นแชมป์ลีกได้มันก็ต้องหวังด้วยนะว่าอย่าให้มีนักเตะตัวหลักเจ็บยาวๆ
ครับ
อืม
อ่ะโอเคเคสของอาริซงลิเวอร์พูลอาจจะผ่านไปได้แต่ในอนาคตถ้าเลือกได้ผมว่าไม่เจ็บดีกว่า
อืม
โดยเฉพาะเฟอร์กิลฟานไดนี่เป็นกำลังหลักสำคัญและเป็นคนที่ทำให้รากฐานเกมรับของลิเวอร์พูลแข็งแกร่งมากๆ
อืมอืมครับแล้วก็ค่อนข้าง
อืม
เป็นกังวลนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรามักวิตกกังวลเรื่องของเอ่อความลึกของขุมกำลังหรือว่า squad depth ของลิเวอร์พูล
อืม
ใช่ครับ
นะครับว่าถ้าเจอไอ้โปรแกรมที่มันแบบติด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 กันแบบนี้เขาจะมีการแบบการ rotation นักเตะเพื่อรักษาความสดใหม่เอาไว้แบบใด
อืม
นะอันนี้คือจุดที่เป็นการบ้านของเจอร์เก้นคล็อปหลังจากนี้
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
นะทีนี้ครับเรามาดูบทวิเคราะห์ของฟุตบอลวิสเปอร์กันบ้างนะพูดถึงอาวุธลับนี่นะเจอร์เก้นคล็อปนะครับที่ไม่ค่อยมีใครนึกถึงสักเท่าไหร่
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำคัญกับทีมอย่างมากเลย นั่นก็คือคนนี้ครับจอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุม
คุณเรียกชื่อเขาผิด
ครับผม
อืม
เขาชื่อซินาดีนซีดุม
อ่า
อ่า
เออ
นี่เขาบอกเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้าง Impact ให้กับลิเวอร์พูลอย่างมาก
ฟุตบอลวิสเปอร์ใช้คำว่า Secret Weapon เลยนะ
อืม
ครับ
เออ
ก็สำหรับไวจ์นัลดุมเนี่ย จริงๆพูดถึงกองกลางสักนิดนึงแล้วกันว่า ไอ้ที่ rotation ในช่วงที่ผ่านมาส่วนใหญ่ rotation แต่กองกลางนะ ที่คนกังวลคือกองหลังกับกองหน้ามากกว่าถ้าเกิด
อืม อืมอืมอืม
มีการบาดเจ็บตัวหลักขึ้นมาจะทำอย่างไร แต่สำหรับไวจ์นัลดุมเนี่ย ถ้าพูดกันตามหลักเกมไหนที่แบบเป็นเกมสำคัญ เขาคือแทบจะเป็นตัวจริงตลอดเลยสำหรับในยุคของเจอร์เก้นคล็อป
อืม
อืม
แม้ว่าด้วยวิธีการเล่นของเขาบางครั้ง assist ก็ไม่มีหรอก
อืม
นานๆจะมีทีนึง
ยิงประตูก็ไม่ค่อยได้
ก็นานๆมาทีนึง
อืม
แต่แบบทำไมอ่ะเขาถึงได้ลงแบบต่อเนื่องตลอด คือฟุตบอลวิปเปอร์เขาก็มองไปถึงความสารพัดประโยชน์ของไวจ์นัลดุม
ครับ
จริงๆเขายิงประตูได้นะ ถ้าเราไปดูในทีมชาติฮอลแลนด์
อ่ายิงบ่อย
อืม
อ่า
อ่า
แต่กับลิเวอร์พูล
กับลิเวอร์พูลเขาบอกว่าเป็นที่บทบาทด้วยคือในในกับฮอลแลนด์อ่ะเหมือนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกธรรมชาติเขาให้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเลย
อืม
อืม อืม อืม
แต่สำหรับกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่ากลายเป็นตัวสารพัดประโยชน์แล้ว หลักๆเล่น box to box ก็จริง แต่หลายๆครั้งเขาถูกโยกไปเล่นหลายตำแหน่งมากเดี๋ยว
อืม
เล่นปีกซ้ายได้
อ่า
เล่น false nine บางทีก็เคย
เคยไปเล่นแทนมาแล้ว เล่นตัวรับ มิดฟิลด์ตัวรับก็เล่น เซนเตอร์ก็เคยเล่นมาแล้ว
อืม
แบ็คขวาก็เคยเล่นมาแล้ว
อืม
ตรงจุดเนี้ย มันคือสิ่งที่เจนคอปมอบหมายให้ด้วยส่วนหนึ่งทำให้แบบเขาก็ไม่ได้เป็นสไตล์นั้น แต่เป็นสไตล์ที่ เขาใช้คำว่าเป็นคนที่เล่นบอลเพื่อคนอื่น
อืม
ในทีม
อืม
เป็นจอม service อ่ะ
ที่ที่ตอนนี้เป็นคน service ให้กับคนอื่นมากกว่าเป็นคนที่เน้นความชัวร์
อืมอืมอืม อืม
เดี๋ยวเราจะเราจะมีภาพนี้
แล้ว อ่า ดูกราฟิกจากทาง Football Whisper จะเห็นว่าเขากระจายไปทั่วสนามจริงๆนะโอเค
อืม ใช่
เกมเจอกับแมนซิตี้เนี่ย เขายืนเป็นกองกลางตัวกลางฝั่งซ้ายถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ได้ยืนปักหลักแค่ฝั่งซ้ายอย่างเดียว อันนี้คือกราฟิกจำนวนการสัมผัสบอลของไวจ์นัลดุมในเกมเจอกับแมนซิตี้
ใช่ครับ
จะเห็นว่ามีสองครั้งที่เข้าไปในกรอบเขตโทษด้วยนะ
อ่ะมีสองครั้งเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็ลงมาช่วยเกมรับขึ้นไปเชื่อมเกมรุก หลักๆสำคัญเลยสถิติเกมนี้ที่เจอกับแมนซิตี้ล่าสุดเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เขา จ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวก็คือจ่ายบอล สามสิบสี่ ครั้งเข้าเป้า สามสิบสามครั้ง
อืมอืม อืม
ตรงเนี้ยบทวิเคราะห์ของฟุตบอลฟิปเปอร์เขามองว่านี่คือการเล่นที่แบบที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการสำหรับมิดฟิลด์ box to box ตรงเนี้ยคือคุณต้องครองบอลเหนียวแน่นนะ คุณต้องไม่พลาดนะซึ่งซึ่งเขาแทบจะไม่พลาดเสียบอลให้กับแมนซิตี้เลยในวันนั้น
อืม ครับ ผมว่าหลักๆเลยก็คือว่า
อืม
โอเค จอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุมเนี่ย ถ้าเราดูตั้งแต่เขาอยู่กับนิวคาสเซิลเขาเป็นตัวรุกด้วยนะ
ครับ
มีจำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์เยอะ แล้วก็เหมือนที่โค้ชแอ็คบอกว่ากับทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ย ยิงประตูค่อนข้างบ่อยแต่กับลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีประตูหรือว่าไม่ค่อยมีแอสซิสต์แต่ก็เป็นนักเตะสำคัญที่ขาดไม่ได้
อืม
เพราะอะไรผมว่าสิ่งสำคัญเลยคือจุดหนึ่งที่หลายคนมองข้ามในตัวไวจ์นัลดุมคือ
อืม
work rate
อื
การทำตามคำสั่งพวกนี้
ม
อืม
เขาสุดยอดมาก คล็อปใส่แท็กติกให้เขาแบบนี้ และเขาก็สามารถเล่นได้
อืม
หรือกับทีมชาติโดนโค้ชสั่งให้เล่นอีกแบบหนึ่งเขาก็เล่นได้
ใช่
นักเตะแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆ
อืม
แล้ววิธีการเล่นกับลิเวอร์พูลผมว่าถ้าใครดูลิเวอร์พูลจริงๆก็เข้าใจ เพราะถ้าใครดูลิเวอร์พูลก็จะทราบว่าแผนของลิเวอร์พูลไม่ได้ใช้กองกลางเป็น playmaker กับซิตี้
อืม
playmaker ตรงกลางคือเควินเดอบรอย
อืม
ดาบิดซิลบา บางทีเอาแบร์นาโดมาเล่นบ้าง แต่ของลิเวอร์พูลกองกลางคือหน้าที่หลักๆเลยคือ คุณอย่าเสียบอลง่ายๆ คุณต้องช่วยเพื่อนไล่บอลได้ และหลายๆ ครั้งอ่ะคุณต้องเป็นคน cover เวลาที่แบ็กสองข้างเติมเกมรุกขึ้นไป
อ่า
อืม
และบอกเลยว่าถ้าเกิดไวจ์นัลดุมไม่เล่นด้วยวิธีนี้แอนดี้โรเบอร์สันที่เป็นแบ็กซ้ายก็จะขึ้นเกมได้ไม่สบายใจขนาดนั้น
ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับวิธีการเล่นของไวจ์นัลดุมอ่ะผมใช้คำว่าอย่าดูเผินๆ ต้องดูแบบสังเกต ต้องดูแบบลงรายละเอียดจริงๆ
อืม
และจะทราบว่าทำไมคล็อปถึงสั่งแผนการเล่นแบบนี้
อืม
ทำไมไวจ์นัลดุมถึงสามารถเล่นแบบนี้ได้
อืม
และทำไมการเล่นแบบนี้มันถึงเป็นการ
อืม
service ให้แอนดี้โรเบอร์สันเต็มๆเลย
คือมันจะมีบางเกมเหมือนกันที่ไวจ์นัลดุมได้รับบทบาทที่แตกต่างจากที่พูดมา
อืม
อืม
อย่างเช่นเกมกับเก้งล่าสุดเลยหรือย้อนกลับไปเกมกับบาร์ซ่าก็ได้ที่เปลี่ยนตัวลงมาแล้วยิงประตูสำคัญ
ครับ อืม
อืม
คือพอมันเป็นเกมอย่างนั้นอ่ะเจนเขาอาจจะต้องการให้มิดฟิลด์เข้ามาในกรอบมากขึ้น
ครับ
อันนั้นก็เป็นบทบาทที่เจนคอปมอบให้แค่บางบางครั้งเท่านั้นที่แบบให้อิสระขึ้นไปมากขึ้น
และสิ่งหนึ่งที่ผมว่าที่ Football Whisper เขาใช้ว่าอาวุธลับเลยก็คือ
อืม ครับ
ไม่ว่าคล็อปจะใส่แท็กติกไหนลงไป
อืม
อ่า
เขาเล่นได้ เพราะฉะนั้นถ้าในระหว่างเกมหรือในแต่ละแมตช์คล็อปอาจจะใส่ detail ใหม่ๆให้ไวจ์นัลดุม
อ่า
คู่ต่อสู้อาจจะไม่รู้ว่ามันมีวิธีการเล่นแบบนี้ อาจจะรับมือยาก เพราะฉะนั้นผมว่านี่คือนักเตะที่พร้อมจะรับคำสั่งรับแท็กติกจากเจอร์เก้นคล็อปและเอาไปแสดงให้เห็นผลในสนามได้จริงทุกๆ
แล้ว
ครั้งเลย
แล้วก็ท้ายที่สุดเลยทิ้งท้ายอีกนิดนึงฟุตบอลวิสเปอร์เขาเขียนถึงความสำคัญด้วยว่า
อืม
เขายิงไม่เยอะนะแต่สังเกตไหมลูกทุกลูกที่ยิงอ่ะเกมใหญ่เกมสำคัญตลอดนั่นคือสิ่งที่
อืม สำคัญสำคัญด้วย
อืม
เชื่อใจเขาได้
ใช่ใช่
นี่คืออาวุธลับของเจอร์เก้นคล็อป
อืม อืมครับพอเห็น
ครับ
ไวจ์นัลดุมแบบนี้แล้วนะครับคือมันทำให้เกิดเป็นความคิดที่ว่าบางครั้งเนี่ยภายในทีมเราไม่จำเป็นต้องมีนักเตะสตาร์ดังที่แบบโอ้โหชื่อเสียงเปรี้ยงป้างแต่เราอาจจะต้องการแค่นักเตะที่เข้าใจในแท็กติกของโค้ชจริงๆ
ครับ
ใช่
ทุ่มเทกับการเล่นให้กับทีมจริงๆ
อืม
อืม
แค่นี้บางครั้งมันก็เพียงพอแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือโอ้โหเราแสดงออกมาที่ในตัวของไวจ์นัลดุมได้อย่างเต็มๆเลย
ใช่ครับ
นะทีนี้ครับมาดู This is Anfield กันบ้างเขาพูดถึงอีกหนึ่งจุดนะ
ครับ
นะครับอันนี้เราจะเข้าสู่โซน dark side กันบ้าง
เออ
อืม
เออเป็นสิ่งที่บางครั้งเนี่ยแฟนบอลอาจจะมองข้ามตรงจุดนี้ไปนะครับคือเอาเราเข้าใจว่าหลายๆ ครั้งการเล่นแบบลูกตุกติกการเล่นแบบลูกนอกเกมมันอาจจะทำให้เกิดเป็นภาพลักษณ์ด้านลบ มีการโดนวิจารณ์ มีการโดนแบบแฟนบอลออกมาต่อว่าว่าเฮ้ยทำไมถึงทำพฤติกรรมแบบนี้ แต่บางครั้งเนี่ยนะมันทำให้ก่อเกิดเป็นเรื่องของการใช้จิตวิทยา
คือไอ้เรื่องของ dark side ลูกตุกติกเนี่ยผมว่าจริงๆต้องแยกกับการเล่นนอกเกมการเล่นรุนแรงนะ
อืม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  อืม
ผมว่าอันนั้นน่ะคือเชิงลบแท้ๆเลย
อืม
ครับ
แต่ไอ้คำว่าตุกติกเนี่ยบางทีมันเป็นเชิงจิตวิทยาเหมือนที่ขวัญบอกเลย
อืม
อืม
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทีมใหญ่ๆทีมที่จะเล่นเพื่อแชมป์เนี่ยมันต้องมีบ้างไม่ได้บอกว่าต้องใช้ตลอด
อืม
อืมอืม
แต่มันต้องมีบ้างเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปติ๋มใส่อย่างเดียวแล้วคู่ต่อสู้พร้อมจะยัด
อืม
dark side ใส่คุณเต็มที่อ่ะ
<laughs>
คือ
ถูกไหม
คืออันเนี้ยเราต้องแยกคำนี้ดีกว่ามันเป็นการเล่นตุกติกที่ไม่ผิดกฎกติกา
อ่
ถูกครับ
ใช้คำ
า
ถูกเลยใช่เลย
นี้ใช้คำนี้นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปฟันศอกเขาอันเนี้ยผิดกติกา
ไม่มีนะอันนั้นคือเล่นนอกเกมแล้ว
แต่อันเนี้ยตุกติกในลักษณะที่อาจจะมีไปป่วนประสาทบ้าง
อ่า
อ่า
นู่นนี่นั่นนี่คือสิ่งที่ที่บทวิเคราะห์จาก This is Anfield เนี่ยเขามองว่าในช่วงสักปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้มันโตขึ้นเยอะตรงนี้ลิเวอร์พูลเริ่มมีสอดแทรก
อืม ครับ
ใส่ไปบ้างในการเล่นแบบแอบตุกติกแอบแบบไปป่วนประสาทคู่แข่ง
อืม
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 แต่เปรียบเทียบกับหลายปีก่อนอย่างเช่นนัดชิงชนะเลิศที่เจอกับเรอัลมาดริดตอนนั้นหลายๆฝ่ายก็มองว่าลิเวอร์พูลยัง ขาด
เรื่องของประสบการณ์
เออขาดในจุดเนี้ยคือคุณคุณคุณเป็นทีมที่ดีแต่คุณเถนตรงคุณไม่มีลูกล่อลูกชนอื่นๆเลย
เถตรงไปนิดนึงอ่ะอืม อืมอืมอืม
อืม
กับการเรอัลมาดริดประสบการณ์ตอนนั้นโอ้โหทุกคน
โอ้โหเซ
อืม
เคี่ยว
กิโอรามอสอย่างเงี้
มี
<laughs>
ย
มีแอบ dark side นิดๆแค่นั้นลิเวอร์พูลก็ป่วนประสาทแล้ว
อืม
เออ
สมมติ
ครับ
ครับคือบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่านักเตะทั้งทีมจะต้องทำแบบนี้
อืม
อืม
นะภายในทีมทีมหนึ่งเนี่ยมันจะมีอ่ะอาจจะมีนักเตะที่ที่คอยใช้เทคนิคแบบนี้อาจจะสักคนสองคนสามคนเป็นอย่างต่ำ
อืม
ผมว่าไม่ต้องมองไกลมาก
อืม
แชมป์พรีเมียร์ลีกสองปีหลังสุดแมนซิตี้
ครับ
เราก็จะเห็นว่าถ้าใครสังเกตดีๆราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ย
อืม
ช่วงท้ายเกมแบบเวลาจะหมดเวลาเนี่ย
<laughs>
มีแบบไปเนียนแบบพูดจาข่มคู่ต่อสู้เล็กๆน้อยๆไปปวด
นิดนึง
เออ
ประสาทเล็กๆน้อยๆเอาบอลไปเล่นมุม
ครับ
อ่า
ธงดึงจังหวะบิดซ้ายบิดขวานู่นนี่
มีแกล้งแบบขวางนิดนึงให้เขาป่วนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หรือเอาจริงๆเราเราเห็นภาพอย่างบาร์เซโลนา
อืม
ช่วงที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเรามองภาพเป๊ปยังไงเป๊ปเป็นกุนซือที่แบบค่อนข้าง
ครับ
clean นะแต่ว่าในในในบทจะมี
อ่า
dark side ก็มีเหมือนกันเช่นสั่งให้นักเตะกรูเข้าไปหาผู้ตัดสิน
อืม อืม
ยุคมาดริดของโชเซ่มูรินโญ่ก็นักเตะก็กรูเข้าไปหาผู้ตัดสินเหมือนกัน
ครับ
ผมว่าเกือบทุกทีมันมีหมดแหละ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในกรอบที่มันไม่ได้ผิดกติกา
อืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ
ครับซึ่งเขาก็มองว่ากับการที่ลิเวอร์พูลเพิ่งได้แชมป์มาเนี่ยนะครับ อ่าส่วนหนึ่งเพราะว่าเรื่องนี้ลิเวอร์พูลเริ่มพัฒนามาในปีที่แล้วไง
อืม
เราเราจะเห็นตั้งแต่ใน ศึก ยู ซี แอล
อืม
อืม
เราต้องยกตัวอย่างอันภาพที่ชัดๆแล้วกันนะครับอย่างเช่นที่เจอกับบาร์ซ่า
อืม
อืม
ก็จะมีจังหวะที่โรเบอร์สันเนี่ยก็ไปป่วนใส่เมสซี่บ้าง
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือคือ คือฝั่งบาร์ซ่าก็มีเหมือนกันอย่างเช่นโซเลสป่วนใส่
อ่า
โรเบอร์สันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำคืนบ้างไงไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าปล่อยให้คู่แข่งป่วน
อืมอืมอืม
เอ่อ
เราอย่างเดียว
หรืออย่างอีกช็อตหนึ่งซาดิโอมาเน่กับอาร์ตูโรวีดาว
อืม
อืมอืม
อ่า
อ่าช็อตที่ผลักกันช็อตนั้นคือมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าน่าเกลียดหรือผิดกฎต้องโดน
อ่า ไม่ได้ผิดกฎกติกา
ใช่
ลงโทษแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบบางครั้งอ่ารูปเกมมันมันได้เปรียบตรงจุดนี้ได้
อืมอืม
หรืออย่างล่าสุดเลย ก่อนเกมเจอร์เก้นคล็อปก็มีการแบบสวนกลับเป๊ปเล็กๆเหมือนกันว่าก็ tactical foul คือมีบ้าง
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมจริงๆคืออะไร
อ่า
เขาบอกว่าเกมนั้นลิเวอร์พูลฟาวล์สิบครั้ง
<chuckles>
แมนซิตี้ฟาวล์แค่ห้าครั้ง
อ่
อืม
อากลายเป็นว่า
า
จิตวิทยาใส่เขาแต่ตัวเองฟาวล์มากกว่าด้วยซ้ำ
อ่ะอย่างช็อตนี้
อ่ะนี่ก็สำคัญคือมันท้ายเกมแล้วด้วย และช็อตนี้ไม่มีอะไรเลย แต่โกเมสเลือกที่จะผลักเล็กน้อย
อ่า
เดินไปผลักปุ๊บอ๋อเซอร์ลิงก็ขึ้นเลยทีนี้
ขึ้นเลยครับ
เออ
แล้วก็มามีมาชนหน้าแล้วอาจจะพูดอะไรแบบ
เออ
ปวดประสาทนิดนึง
อืม
เซอร์ลิงถึงขั้นว่าอารมณ์
เออ
ละ
เสียเลยอ่ะ
ลามไปต่อยันทีมชาติอังกฤษเลย
ใช่ ไอ้พวกนี้มันจริงๆมันมันไม่ได้ถึงกับผิดกฎขนาดนั้นแต่แต่มันแบบมันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ป่วนคู่แข่งได้
อืม
ใช่
อืมครับ
แล้วแล้วซึ่งลิเวอร์พูลขาดมานานแล้วตรงจุดนี้ปีนี้เขามองว่าลิเวอร์พูลเสริมตรงนี้เข้าไป
ใช่
ผสมกับ คุณภาพทีมมันก็เลยทำให้แบบปีนี้น่าจะทำให้มีลุ้นมากยิ่งขึ้น
อืมพูดง่ายๆครับเก่าขึ้น
อืม อืม
อืม
นี่แหละคำนี้เลย
ใช่ มันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะนะครับยิ่งคุณมีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ยิ่งคุณมีประสบการณ์ในการคว้าแชมป์มามากยิ่งขึ้นเท่าไหร่คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องทำในแต่ละเกมอ่ะมันต้องทำยังไงเพื่อที่
ใช่ครับ
อ่า
คุณจะคว้าชัยชนะได้
มันมีคำหนึ่งที่ดิอิสันฟิลเขาทิ้งไว้ตอนท้ายก็คือ
อืม
คุณต้องพยายาม คว้าสิ่งที่ได้เปรียบในทุกๆอย่าง
อืม
อืม
ของเกมฟุตบอลน่ะ
อืมอืม
แม้กระทั่งเรื่องจิตวิทยาพวกนี้มันคือ
อืม
ครับ
เป็นความได้เปรียบเล็กน้อยแต่มันก็ส่งผลถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จอ่ะ
ใช่ ถูกครับ
อืมนะครับอ่านี่แหละนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาฝากกันนะก็เป็น
อืม
สิบสอง นัดแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลที่ดูจะแตกต่างจากปีที่แล้วอยู่เล็กๆเหมือนกัน
อืม
ครับ
นะครับมีหลายๆสิ่งพัฒนามากยิ่งขึ้น
ปีที่แล้วให้เกรด A
อ่า
ปีนี้ A บวกเลย
เออนะดังนั้นนะครับลิเวอร์พูลที่พัฒนาขึ้นจากของเดิมจะไปได้ไกลขนาดไหนเราก็ต้องติดตามดูกันต่อ
ครับ
นะครับอ่ะนี่เป็นทั้งหมดของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้นะครับฝากติดตามเหมือนเดิมครับใน Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube กด Subscribe กับ Channel ของ Siamsport นะครับวันนี้หมดหน้าที่ของเราสามคนแล้วครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเราลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ